วัสดีครับผมวันนี้นะครับ PreReview นะครับจะมาแกะกล่องเจ้าตัว Apple watch series 6 นะครับผมได้มาคือสี เป็นสี blue aluminum นะครับผมนี่ครับผมคือได้สีน้ำเงินมาเลยนะครับเดี๋ยวผมทำการแกะกล่องเลยนะครับผม เดี๋ยวผมแกะกล่องเลยนะครับ การแกะกล่องนะครับดึงตรงนี้ออกเลยครับผมนี่เห็นไหมครับมันจะมีตรงดึงครับแล้วก็ดึงออกครับ ดึงออกหรือไม่ก็เอาคัตเตอร์ครับ ถ้าใครจะเก็บไว้ดีๆก็ แกะเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมแกะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทำการแกะกล่องเลยนะครับ เปิดขึ้นมาครับ ให้มันขาดนะครับแล้วก็ดูดีนะครับ ตรงนี้มันจะเปิดง่ายอยู่ครับเพราะว่า มันจะเหมือนซีรีส์5ที่ผมเคยใช้นะครับผม นี่ก็ตรงนี้ออกครับนี่ครับ เอานี้ออกนะครับนี่ครับ อันนี้ครับผมก็คือกล่องนะครับผมภายในกล่องของเจ้าซีรีส์6นะครับนี่ แล้วก็ออกมาครับในกล่องนะครับผมหนึ่งคือจะมีสายครับ สายของนาฬิกา1เส้นนะครับแถมมาคือสีน้ำเงินเองครับผมนี่ สีน้ำเงิน ในกล่องก็จะเป็นสายขนาดเล็กครับผม เป็นขนาดแบบขนาดประมาณกลางๆครับใครแขนเล็กก็ประมาณนี้ครับผมนี่ผมต้องใส่แบบนี้อยู่แล้วครับผม มาดูในกล่องนะครับผมจะมีเจ้าตัว นี่ครับผม Apple Watch นี่ครับเป็นสีน้ำเงินนะครับนี่เลยครับผมนี่น้ำเงิน สวยงามมากครับผม นี่เลยครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับนี่เลยครับ สีน้ำเงินนะครับ ตามนี้เลยครับ ครับอันนี้ด้านข้างนะครับผม ตัวผมได้คือตัว 44 มิลนะครับผมสั่งมาอันนี้คือคู่มือครับแล้วก็อันนี้คือสายชาร์จนะครับผมสายชาร์จก็นำมาชาร์จได้เลยครับแล้วก็เอาออกแล้วก็ไปชาร์จครับออกเหมือนกันครับแบบนี้ครับแล้วก็เหมือนเดิมครับเอาออกมา แล้วก็ เอาออกมาได้นะครับนี่ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับผมในการเอาสายชาร์จออกนะครับ นี่แหละครับ อันนี้คือตัวเรือนนะครับนี่ตัวเรือนเป็นประมาณนี้ครับ ก็เอาออกได้ครับผม ตัวเรือนครับ แล้วก็ดันออกได้ครับ นี่เลยครับ นี่ครับตอนนี้คือตัวเรือนนะครับ เห็นไหมครับเป็นตัวเรือนสีน้ำเงินนะครับ นี่เลยครับ นี่เลยครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็เอาใส่ซองเก็บไว้เหมือนเดิมได้ครับ แล้วก็สายครับ สายมันก็อยู่ในกล่องนะครับผม อยู่ในกล่องตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็แกะออกมาเลยครับ การแกะมันจะมีสติกเกอร์ตรงนี้ครับ แล้วก็ ดึงออกมาเลยครับ นี่ เป็นเสร็จสิ้นครับ ถ้าเราแกะนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ทำการ แกะเลยครับ ขนาดผมได้ขนาด44 มิลนะครับ นี่ครับ นี่ 44 มิล นี่นะครับผมการแกะ ออกมาเรียบร้อย ก็จะมีคู่มือ นี่ครับคู่มือนะครับ ผมจะใช้สายเล็กนะครับ นี่ ครับสายเล็ก ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้คู่กับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ จะมีแปะออกแล้วก็แกะออกได้เลยครับ ครับผมสายสีน้ำเงินนะครับ จะแบบนี้นะ บริเวณ body นะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันเลยครับ นี่นะครับ body สีน้ำเงินกับอันนี้ เวลาใส่ก็เอาใส่แบบนี้ครับ เลื่อนเข้าเฉยๆครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับ เวลาใส่เลื่อนใส่ แล้วก็ข้างนี้ก็เลื่อนใส่ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ที่ชาร์จแบตก็เป็นแบบแม่เหล็กดูดนะครับ นี่เลยครับ สำหรับการแกะกล่องนะครับ PreReview ก็ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ